สวัสดีค่ะ พบกับช่องเทยไทยในฮอลแลนด์อีกแล้วนะจ๊ะพาเลาะพากินค่ะ เราก็พักระหว่างทางนิดนึงนะคะ ก่อนจะไปถึงบ้านพ่อปู่แม่ย่าค่ะ พาชมวิวทิวทัศน์สวยๆเลยค่ะ วันนี้ค่ะ จะพาชมแม่น้ำใหญ่ประจำเมืองและประจำภูมิภาคนิดนึงนะคะ วิวทิวทัศน์สวยๆค่ะ ตามโตโต้ไปดูใกล้ๆเลย แม่น้ำนี้ชื่อว่า The Maas นะคะ ฮอลแลนด์มีแม่น้ำทั้งหมด สี่ สายใหญ่ ๆ ด้วยกันค่ะ ที่เชื่อมต่อแต่แม่น้ำตรงนี้ไม่รู้ว่าเชื่อมต่อประเทศไหนบ้างนะคะ นี่แหละค่ะ ตอนเหนือของประเทศ Netherland พอดีเราพักเบรกกลางทางนิดหนึ่งระหว่างทางก่อนจะไปบ้านพ่อปู่แม่ย่าค่ะ ให้ชมวิวสวยๆงามๆกับโตโต้ไปเลยเด้อค่ะ เรือใหญ่ ๆ มาจอด สองสามลำใหญ่เลยนะคะ ข้างหน้านู้นมีแต่เรือทั้งนั้นเลยค่ะ คันใหญ่โตมโหฬารมากค่ะนู่นค่ะ เหมือนเรือนำเที่ยวเหมือน พวกไอ้คล้ายๆกับ Imperial Princess พวกนี้แหละค่ะ เรือใหญ่นำเที่ยวเหมือนพวกเรือยอชต์เลยนะคะ คนขา ชมความงามของเรือของแม่น้ำของวิวทิวทัศน์แถวนี้เลยค่ะ ถ้าหน้าร้อนหน้าซัมเมอร์คงจะสวยงามมากๆนะคะ นั่งเล่นแถวริมแม่น้ำใหญ่ๆเด้อค่ะ นี่เลยค่ะ น้ำเต็มเปี่ยมเลยนะคะ เต็มตลิ่งขึ้นมาเลยค่ะ ช่วงนี้ล็อกดาวน์ด้วยก็เลยอาจจะเงียบหน่อยหนึ่งแล้ววันเทศกาลด้วยค่ะวันนี้ค่ะวันคริสต์มาสด้วย ผู้คนส่วนมากอยู่บ้านค่ะ โชคดีว่าผ่านไปอีก สามสี่ กิโลเมตรก็ถึงบ้านพ่อปู่แม่ย่าโตโต้แล้วนะคะ แต่ก็เลยบอกให้แฟนพักนิดนึงค่ะ เพราะว่าเวลาเรายังเหลืออีกเยอะอยู่ค่ะ ถึงจะไปหาท่านเพราะว่านัดกันไว้ค่ะด้านบนก็เป็นวิวทิวทัศน์ของเมืองนะฮะ เมืองนี้ไม่ใหญ่มากเท่าไหร่ค่ะ วันข้างหน้านู่นแหละโตโต้มาช่วงฤดูร้อนจะให้ชมวิวทิวทัศน์ของเมืองหน่อยนึงนะคะ เดี๋ยวจะเดินตามรอบๆเมืองให้ชมกันค่ะ ให้ดูเรือนิดนึงนะคะ ลำใหญ่ลำยาวมากเลยค่ะ คนขา เรือลำใหญ่มากนะคะ ลากันไปเลยเด้อจ้า เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ โชคดีมีความสุขเด้อจ้า สวัสดีค่ะ